ปัญหาวัย 30 บวก หน้าห้อยแก้มย้อยเหนียงก็ยาน ซ้ายขวาก็ยังไม่เท่ากันอีก ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนค่ะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดจากแค่ผิวเรามาดูหย่อนคล้อยอย่างเดียว แต่เกิดจากโครงหน้าของเราเลยค่ะ มันเสื่อมสภาพตั้งแต่ผิว ชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นเส้นเอ็นมาถึงกระดูกทรุดกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ไขเนี่ย เราจะต้องแก้ทุกชั้นทุกจุด ปัญหานี้นะคะ โปรแกรม Ulti แก้ได้ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะก็เกิดมาจากปัญหาของคนไข้หลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาหมอ โดยปัญหาหลักๆ พวกนี้นะคะ หลายๆคนเคยไปแก้มาแล้ว ด้วยหัตถการที่แบบอาจจะแสนแพงหรือว่าตัวท็อปใดๆ ก็ยังไม่ตรงจุดตรงใจอยู่ดี ก็เพราะว่ายังทำไม่ถึงนะสิคะยังไม่ถึงมือหมอตูน ไม่ใช่ล้อเล่น เรายังแก้ได้ไม่ตรงจุดตรงทุกองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นหมอจึงดีไซน์โปรแกรม Ulti ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นการรักษาแบบองค์รวม ฟื้นฟูทุกๆ ชั้นผิวจนรวมถึงชั้นกระดูกด้วยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงจุดตรงใจมากกว่าวิธีเดิมๆนั่นเอง โดยโปรแกรมนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 เลเวลก็คือเลเวล1นะคะโปรแกรม Ulti Beginner เหมาะกับคนวัย 30 บวกที่เริ่มมีริ้วรอยแล้ว เริ่มมีความหน้าเหี่ยวแล้ว หรือว่าต้องการจะ maintain ผิวของเราให้อยู่ระดับประมาณนี้ตลอดเลเวล2นะคะคือโปรแกรม Ulti Deluxe ค่ะ เหมาะกับวัย 30 บวกเหมือนกันอ้าวแล้วหมอจะพูดทำไม เป็นวัย 30 บวกที่ต้องการที่จะชนะแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ต้องการที่จะแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้า ปรับให้ซ้ายขวาเท่ากันมากขึ้น เน้นการยกกระชับแล้วก็แก้ไขกระดูกที่ทรุดปรับโครงสร้างหน้าของเราค่ะทำให้รู้สึกกระเปาะแก้มกระชับเหนียงน้อยลง ริ้วรอยน้อยลง ร่องแก้มตื้นขึ้น ใต้ตาก็สดใส ขมับก็เต็มขึ้น หน้า glow แก่น้อยอยู่นาน